ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับจะนำทุกท่าน มารับฟังในหัวข้อ ทำอย่างนี้นะลูกเอ๋ย เติมพลังบุญ เพื่อก้าวข้ามยุคโรคระบาด เข้าสู่ที่ตั้งแห่งสวรรค์ เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟัง ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ บุคคลที่จะเข้าสู่ยุคศีวิไล ถึงแม้จะมีโรคระบาดมากมาย อันว่าความตายก็ดี โรคภัยก็ดี ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องเล็กน้อย แต่จะเห็นเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลนั้น เป็นเรื่องสำคัญ ขอให้โยมสวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ อย่างน้อย ย่อมมีเทวดารักษา ในยุคนี้เมื่อเรากำลังจะเข้าสู่ยุคศีวิไล มันเป็นธรรมดา ที่เราจะต้องพบเจอ หากเราไม่ตายด้วยคมหอกคมดาบก็ดี โรคภัยไข้เจ็บนั้น มันก็เป็นธรรมดา ที่มันมีอยู่กับเราอยู่แล้ว เพราะกายสังขารของเรานี้ ก็เป็นที่รังของโรคทั้งหลาย ถึงแม้จะมีโรคระบาดมามาก แต่ต่อไปโรคระบาดนี้ มันก็จะเป็นแค่โรคธรรมดา เมื่อเรามีสติ ไม่ตื่นตัว มีหลักแห่งใจ ที่มีอยู่แห่งใจ หรือเรียกว่า มีวิหารธรรม มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ คนทั้งหลายเมื่อบุคคลนั้นตั้งอยู่ในทาน ศีล ภาวนา มีสรณะเป็นที่ยึด เป็นที่รองรับแล้ว อันว่าความตายก็ดี โรคภัยก็ดี ก็จะเห็นว่าเป็นเพียงเรื่องธรรมดา เรื่องเล็กน้อย แต่จะเห็นเรื่องสำคัญ คือการสร้างบุญสร้างกุศล เป็นที่ตั้งที่สำคัญที่สุด เมื่อบุคคลใดก็ตาม ที่วางร่างกายสังขาร ไว้ในฐานะอันใดอันหนึ่งได้ ว่าร่างกายนี้ เมื่อพิจารณาด้วยปัจจัย ด้วยปัญญาแล้ว ว่าร่างกายนี้เป็นเพียงของหนัก เป็นของที่ต้องแบกต้องหาม เป็นภาระ แต่บุคคลใดนั้นที่ยังมีความกลัวอยู่ ก็เชื่อว่า เป็นผู้ที่มีความประมาทอยู่ เป็นผู้ที่ยังไม่มีความเชื่อมั่น ที่ยังไม่เข้าถึงกระแสพระรัตนตรัย บุคคลที่จะเข้าสู่ยุคศีวิไล คือยุคผู้ที่เจริญแล้วด้วยอริยธรรม ก็คือผู้ที่เจริญด้วยทาน ผู้ที่เจริญด้วยศีล ผู้ที่เจริญด้วยปัญญา อย่างนี้แล ที่จะสามารถอยู่ในยุคต่อไปได้ ดังนั้น ถ้าหากเรายังมีความกลัวอยู่ ยังมีความลังเลสงสัยอยู่ นั่นเรียกอริยบุคคลชั้นต้นนี้ เรียกว่า กระแสพระโสดาบันปรติมัต เขาเรียกว่า ยังฝึกเพียรอยู่ ยังค้นหาอยู่ ยังกระทำอยู่ ยังสะสมบารมีอยู่ เรียกว่า สะสมกระแสให้เข้าถึง ให้มันมีภูมิต้านทาน ให้มันมีเชื้อ ให้มันมีกำลัง ให้บารมีนั้นเต็ม ดังนั้นแล้ว เมื่อเราทำขึ้นมาได้ ก็อย่าทำให้มันลดลง อย่าให้มันทรุด อย่าให้มันต่ำ ถึงแม้ไม่เพิ่ม ก็ขอให้เรารักษาไว้ เช่น เรายังไม่เจริญด้วยปัญญาได้ ก็ควรจะหมั่นสวดมนต์เจริญไว้ เพราะว่ามนตรานี่แล มันจะช่วยประคับประคองจิตใจ ไม่ให้โรคภัย ไม่ให้วิบากกรรมทั้งหลาย มันเข้ามาเบียดเบียนโจมตี หากเราไม่ป่วยทางกาย อย่าลืมว่าทางใจก็เป็นโรคทางหนึ่งที่มันเข้ามาได้ อาศัยเหตุปัจจัย ในตา หู จมูก ลิ้น กายใจ เป็นทางผ่านเข้ามาในอัตตายนะ ที่จะทำให้มีกระแสของจิต ในอารมณ์นั้นเกิดผัสสะ ไอ้ตัวผัสสะนี่แหละที่มันจะเกิดวิบากกรรม เมื่อเรารู้เท่าทันในกรรมในอารมณ์ของจิตนี้ งั้นการที่เราสวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ ก็เปรียบเหมือนว่าเราได้เข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาศัยการสวดมนต์ภาวนา เป็นการเชื่อมต่อแห่งโลกธาตุ เมื่อโลกธาตุนั้นได้ฟังที่เราสวดมนต์ภาวนา ย่อมมีการสรรเสริญโมทนา ย่อมทำให้ส่งผล ส่งตรงมายังจิตเรา ทำให้ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟของเรานั้น ปรับสมดุลแห่งธาตุขันธ์ เกิดความสงบ เกิดความเยือกเย็น เกิดความระงับทั้งภายในและภายนอกได้ อย่างนี้แล เขาเรียกว่า เป็นการเจริญสติ เป็นการเจริญสมาธิ เพื่อเอากระแสแห่งสมาธินี้ทำให้เกิดกำลังจิต กำลังปัญญาฌานเกิดขึ้น ดังนั้น เมื่อการนั่งสมาธิแล้ว ไม่เกิดตัวปัญหาอะไร ก็อย่าได้คิดท้อแท้ จนหมดความเพียรไป ถ้าเราไม่ได้ทำอยู่เป็นประจำ เป็นนิด นานๆ เราเพิ่งมาทำในความเพียรนนั้นแหล มันจะเป็นตัวเร่งวาสนา ให้เกิดวิสัย เกิดอุปนิสัย เกิดความพอใจในอิทธิบาทสี่ มีความยินดีในความเพียร ย่อมเข้าถึงตัวศรัทธา เมื่อตัวศรัทธามันบังเกิดขึ้น เป็นอันดับแรกแล้ว วิริยะแห่งความเพียร มันก็จะบังเกิดของมันเอง คราใดที่เรานั้นมีมารก็ดี ที่จะมาเป็นอุปสรรค ขัดขวางการทำความเพียรของเรา ให้เราตั้งสติ ตั้งจิตอธิษฐานบุญ แผ่เมตตาอย่างที่ฉันบอกไป พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ทุกผู้ทุกนาม ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงจะได้อาฆาตพยาบาท เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งหลายทั้งสิ้นเถิด พุทธังอโหสิ ธัมมังอโหสิ สังฆังอโหสิ กรรมใดๆขอให้ยุติด้วย พระสัมมาสัมพุทโธ พุทธังอนัตตัง ธัมมัง จักกวารัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ เพื่อตัดอโหสิกรรม เพื่อจะไม่มาเป็นวิบากกรรมต่อกัน ไม่มาขัดขวางบุญกุศล มันจะทำให้เรานั้น ต่างคนต่างก็ได้ประโยชน์ การตัดวิบากกรรมนี้แหละเขาเรียกว่า ตัดภพตัดชาติ ไม่ต่อภพต่อชาติ ไม่ต่อเวรต่อพยาบาท เมื่อเรานั้น ไม่มีเวรพยาบาท ในขณะนั้นดวงจิตนั้น ก็เข้าถึงความดี ก็เข้าถึงที่ตั้งแห่งสวรรค์ ทำให้จิตของเราสงบ เยือกเย็น เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว จิตเรา จะค่อยๆคลาย ตื่นจากนิวรณ์ หรือเรียกขันธมารก็ดี ทำอยู่อย่างนี้แล อย่างน้อยก็มีเทวดาคอยรักษา แม้เราจะมีโรคภัยอันใด มาเบียดเบียน หรือเป็นวิบากกรรมในอดีต หากมันจะมาให้พ้นแล้ว ก็เป็นเพียงแค่รับเสวย การรับเสวยก็คือ ต้องได้รู้ในรสชาติของทุกข์ รสชาติของภัย ของเวทนา ของโรคภัยไข้เจ็บเสียบ้าง ให้ร่างกายสังขาร มันปรับธาตุขันธ์ของมัน จะไม่ให้มันเกิดอะไรขึ้นเลย กับร่างกายสังขาร ก็ร่างกายสังขารนั้น มันเป็นที่รังของโรคแล้ว เราจะไม่ตื่นตัวได้เลย ว่าโรคในกายก็ดี โลกธาตุ แห่งโรคที่เราได้อยู่อาศัยนั้นก็ดี มีทุกข์ มีเพศ มีภัยอย่างไร ทำให้เราเกิดความหลง ความโลภ ความโกรธ ความยินดีในกาย ความกำหนัดเหล่านี้ ก็ยึดติดในโลกธาตุเหล่านี้ ของสมมุติ ของมารยา จิตที่ยังมีอวิชชา หรือยังไม่หลุดพ้น ล้วนเป็นเพื่อน ทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ และตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จิตที่ติดในแต่ละภพภูมิต่างๆก็มีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น เพราะยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่จบสิ้น จิตที่คิดดีทำดี แม้จะได้ไปยังภูมิภพที่ดี เสวยสุข สำราญ ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆแต่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏ ตามกาลเวลา ของแต่ละภพภูมิ และจิตที่คิดไม่ดี ทำไม่ดี จะไปอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดี ทุกข์ทรมาน ในบาปกรรมที่ก่อไว้ ยังไม่หมดเวลาในภพนั้นๆ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นกัน คนเรานี้ย่อมมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เมื่อยังมีชีวิตอยู่ กรรมนั้นจะเป็นทายาทให้เราได้รับผลของกรรมนั้นสืบต่อต่อไป น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล และก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ